เทศบาลเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมปลูกต้นไม้และปล่อยพันธุ์ปลาถวายเป็นพระราชกุศล ที่ลานอเนกประสงค์หน้าพระอุโบสถวัดดงสวอง ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เทศบาลเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรี บูรณาการร่วมกับกรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โรงเรียนวัดดงสวอง และจิตอาสาภาคประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม ปลูกต้นไม้ และปล่อยพันธุ์ปลาถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับเกียรติจากนางสายใจเลิศวิริยประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดเป็นประธานเปิดกิจกรรม ซึ่งกำลังพลจิตอาสาพระราชทานผู้นำชุมชน ตลอดจนจิตอาสาภาคประชาชนในพื้นที่ตำบลเขาสามยอด ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์ปลา พัฒนาแหล่งน้ำตามโครงการรวมใจพักรักพระพันปี และเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณพื้นที่รอบพระอุโบสถของวัด ล้างห้องน้ำห้องสุขาและพื้นที่โดยรอบ เพื่อสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถีห้าสอ วัดสวยด้วยความสุขเพื่อเป็นแบบอย่างของสังคม แสดงออกถึงความรู้รักสามัคคีและจงรักภักดี ด้วยการทำความดีเพื่อสาธารณประโยชน์ร่วมกัน ถวายเป็นพระราชกุศล และแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างพร้อมเพรียงกัน